พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่
รับ
พวกเรา
ะ
แซ่บพา
แซ่บพา
พาซ่
ซ่า
ซ่า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
วันนี้นะคะเรายังคงแจกของรางวัลเหมือนเดิมแน่นอนค่ะเป็นเครื่องฟอกอากาศใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะเพียงสแกน QR Code ตรงนี้ส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยค่ะ
ง่ายนิดเดียวฮะ
ใช่ไหม
อืม
ส่วนช่วงหน้าบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะช่วยกันแซ่บของเราใครชอบกินขนมปั้นสิบ
ครับผม
โอ้
อันนี้บอกเลยว่าเป็นขนมปั้นสิบที่ไส้เนี่ยเป็นปลาสลิดแท้ 100%
โอ้โหของดี
โอ้อยากกินเลยอะ
แซ่บแน่นอนค่ะคุณผู้ชมขา
ใช่
อืม
แล้วพูดถึงปลาสลิด
เออ ทำไมครับผม
อาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์ไงเราไปจับ
อ
เออ
ปลาสลิดกันใช่ไหมพี่ฝน
า ใช่ศุกร์นี้เลยยังไงจ๊ะ
ดีนะเนี่ยมีบุชกับพี่ฝนเลยได้ปลาสลิดมาเพราะว่าป๊อปปี้เขาได้แต่ปลาตีนไง
นี่ โอ
เออ
แล้ววัน้นี้ปลาสลิดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
อ้าวแล้วที่ผมจับได้ไม่มาด้วยเหรอ
น่ากิน ไม่มาค่ะอย่ามาเลย
เอออย่ามาเลยให้เขาอยู่นู้นเลยดีกว่า
แต่จะบอกว่าเนี่ยสมุทรปราการนอกจากปลาสลิดแล้วยังมีของดีอีกมากงั้นวันนี้เราไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
ป้อมยุทธนาวี พระเจดีย์กลางน้ำ ฟาร์มจระเข้ใหญ่ งามวิไลเมืองโบราณ สงกรานต์พระประแดง ปลาสลิดแห้งรสดี ประเพณีรับบัว ครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม หากพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการ หนึ่งในสถานที่ที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชม ให้แวะไปเช็คอิน คือเมืองโบราณ พิพิธภัณฑ์จำลองสถานที่ในประเทศกลางแจ้ง ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภายในจะมีโบราณสถาน วัดโบราณ ตลาด พระราชวังต่างๆ โดยได้รวบรวมสถานที่สำคัญไว้ในที่แห่งนี้ และที่พลาดไม่ได้ คือของดีของขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรปราการ ที่วันนี้ยกมาให้เลือกช็อปกันในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณจิมมี่ค่ะประธานบิสคลับจังหวัดสมุทรปราการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จิมมี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นึกถึงสมุทรปราการต้องนึกถึงคุณจิมมี่
อื้อฮือ
ว่างั้นไม่ได้นะ
อย่าเลยปลาสลิดดีกว่าเนาะ
เออ
แหมถ้านึกถึงผมไม่ได้มาแน่
มีอะไรบ้างครับ
สมุทรปราการเนี่ยถือว่าปลาสลิดนี่เป็นเอกลักษณ์นะ
อืม
ถ้ามาก็ต้องซื้อกลับหิ้วกลับก็แน่นอนเพราะว่าเนื่องจากปลาสลิดเนี่ยรสชาติอร่อย
อ่า
นะครับ กินสดเราไม่กินแต่มาทำแห้งปุ๊บมันอร่อยมากแล้วกินติดใจนะครับ
มันอร่อยยังไงคะพี่จิมมี่
คือด้วยความที่มันเนื้อของปลาสลิดมันเนื้อกลมกล่อมอยู่แล้วพอเรามาทำปลาแห้งนะครับยืดอายุของมันกลับได้ผลที่ดี
อืม
อื
นะครับเคยไปขาย
เออ
ม
ที่เชียงใหม่คนจีนมาถึงปุ๊บนั่งกินซื้อไป1 โลนั่งกินเปล่าๆดูดยันก้างอ่ะเขาบอกโอ้โหไม่เคยเจอปลาไหนจะอร่อยเท่า
โอ้โฮ อร่อยมาก
อย่าว่าแต่คนจีนเลยเนี่ยคนนี้ก็เหมือนกัน <chuckles> เอากลับไปบ้านนี่ไม่เหลือซากเลย
ปลาสลิด ใช่ ครับ
ก็คือเป็นที่มาแบบปลาสลิดบางบ่อก็ต้องที่นี่แหละ
ใช่ต้องที่นี่เลยนะครับ
งั้นเรามาดูผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยที่เป็นแบบสด
มีแบบไหนบ้าง อืม
วันนี้เราเตรียมมาให้ดูเนี่ยก็มีอยู่ทั้งปลาสลิดหอมปลาสลิดแดดเดียวนะครับ
ค่ะ
อืม
วันนี้เราอันนี้เป็นปลาสลิด GI นะครับก็คือ
ค่ะ
สภาพบ่งชี้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยว่าปลาที่ดีต้องปลาบางบ่อนะ
อ
เห็นขนาด
ครับหา
า
ตัวก็จะแบบไซซ์ไม่ใหญ่มาก
ยากมาก คือตัวใช่ไม่คือจะไม่ใหญ่มากเพราะเราไม่ได้เร่งอาหารไม่มีการให้อาหารที่ไม่
อืม
เลี้ยงธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ คือเลี้ยงธรรมชาติน่าจะเป็นแนวนี้นะครับ
อืม
เออ
ขาย
อย่างที่เห็น
อา
ยังไงพี่
เนี่ยนะครับ เราเป็นแบบปลาหอมนะ
ค่ะ
อืม
ครับตัวเนี้ยครึ่งกิโลอยู่ที่250
ก็คือ1แพ็คเนี่ยแหละ
6 ตัว
6 ตัว
6 ตัวว้าว
6 ตัวแต่ถ้าใครบอกว่าต้องการแบบที่ทอดเรียบร้อยแล้วเกี่ยไปทอด
เออทอดเองไม่เป็นแล้วอันผม
ก็มี อันนี้ 3 ตัว200
อา
อันนี้สะดวกเลยคือเขาจะมีแบบทอดไปแล้วด้วยเ
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่หน่อย ใช่ ครับ ใช่ครับ
อืม
ดี๋ยวคุณผู้ชมดูอันนี้สะดวกมากไม่ต้องไปแบบว่ารู้สึกว่าอุ๊ยจะทอดแล้วกลิ่นมันจะรังควานเพื่อนบ้านหรือเปล่านี่
ใช่ ใช่ครับ
ไปเข้าหม้ออบก็ได้เนาะ
มีแล้ว
ได้เลยนะครับแต่ถ้า
ไปอุ่นนิดเดียว
ผมถาม
ครับ
ผมถามนิดหนึ่งว่าด้วยขนาดตัวที่มันเล็กอย่างเงี้ย
ครับ
ผมอยากรู้ว่าแบบเลี้ยงอะไรยังไงบ้างครับ
อันนี้คือเลี้ยงโดยธรรมชาติคือนั่นแหละที่บอกว่าใช้เอาวัชพืชที่อยู่รอบๆบ่อนี่แหละฟันลงไปแล้วก็มันจะเกิดการเน่าเหม็นเกิดมีการเกิด
อย่างที่บอกว่าเป็น GI เนาะ
ใช่ก็จะเป็นหนอนเป็นแพลงก์ต้อนเป็นอะไรเป็นลายแดงขึ้นมาเนี่ย
อืม
เป็นอาหารของเขา
ก็เป็นอาหารของเขาเป็นอาหารสุดเลิศเลิศรสของเขาเลย
อืม
ถ้าผมแบบกะซื้อไปไม่ทอดเลยอยากได้กรอบๆเลยมีไหมครับ
นี่เลยนะครับปลาดิบทอดกรอบแม่ติยาอันเนี้ย
เออ
อืม
สามารถส่งไปต่างประเทศได้เลยนะเป็นกรอบกินกับ snack เป็นอะไรแนวนั้นได้เลยครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะปลาสลิดทอดกรอบที่แบบกัดไปแล้วกรอบเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีคุณผู้ชมจะเห็นอันนี้เลย
นอก
นี่
ใช่
คือแบบว่าไปถึงเปิดกล่องฉีกซองปุ๊บได้กินเลย
ทานได้เลยครับ
อืมง่ายอันนี้สะดวกที่สุด
เป็นตัวแล้วไม่ว่าเราแปลงมาเป็นน้ำพริก
น้ำพริกอีก
อีกหลากหลายนะครับ
เป็นยังไงครับอันนี้
มีอีกหลายแบบเลยนะครับ
น้ำพริกมีอะไรบ้างคะพี่จิมมี่
โอ้มีเยอะเลยถ้าบอกนี้เดี๋ยวไม่ทัน
ตาแดงอะไรอย่างงี้ก็มีใช่
เออ
ไม่ทันนะเพราะมีตั้งหลายอย่างเยอะแยะมากมาย
ไหมพี่ เผ็ดๆ
มีหลากหลายมาก
เราเอาปลาสลิดเนี่ยไปทำฟู
อ
เออ
โรยหน้าผัดืไทยอีก
ม
อาก็คือเป็นนี่ปลาสลิดผัดไทยเหรอ
เป็นผัดไทยสามรสนะครับก็คือมีทั้งกุ้งแล้วก็โรยหน้าปลาสลิดฟูอีกโอ้โหรสชาติกลมมากเลย
โอ้ เส้นนุ่มเจอปลาสลิดกรอบๆเข้าไปอีกรสชาติเข้ากันเหลือเกิน
โอ้โห มันฟิลมากเลย
แต่อันนี้ต้องไปทานที่สมุทรปราการอย่างเดียวถูกไหมคะ
สมุทรปราการที่เดียวถึงจะได้นะครับต้องผัดไทยสามรสเนี่ยแหละครับโบราณสามรสต่อมาอีกนิดนึง
อ๋อ อาถัดมาข้างๆเลยของดีของสมุทรปราการเหมือนกัน
เห็นไหม กุ้งที่มันนอนเหยียดตรง
อืม
ไม่ขี้เกียจเลยนะนอนเหยียดตรงอย่างดีเลย
โอ้โฮนี่กุ้งบุลลีเปล่าครับนี่กุ้งเหยียดไม่ได้บุลลีนะแต่คือเป็นทรงของเขา
ใช่สไตล์เขา
มันอร่อยยังไงครับนี่
คือมันดูกินง่ายนะอันนี้คือกล้องกุ้งเนี่ยมันจะหวานถ้าเราอยากกิน
ค่ะ
อืม
ให้อร่อยเนี่ยบีบมะนาวนิดนึง
อ๋อ
โอ
กินเข้าไปโอ้โหมันจะฟินมากเลย
ทำไมฝนไม่เคยลองบีบมะนาวเคยกินแต่แบบ
มีคุณผู้ชม
ลองดู
ทั้งตัวอย่างงี้
หรือจะจิ้มไอ้อะไรนะน้ำจิ้มของทะเลนะงั้นก็ได้
ซีฟูด
ได้เหมือนกันคือ
ซีฟู้ดได้
อ
กินทั้งตัวได้เลยไม่ต้อื
ซีฟู้ดได้ ใช่ครับ
ม
งถอนตรงไหนเลยกินได้หมด
ใช่ครับ
ถัดมาข้างๆกันหน่อยครับ
ก็เป็นเคยนะครับเป็นเคยนี่เรา
เออ
แต่เป็นเคยเหมือนคล้ายๆกุ้งแต่มันเขาเรียกว่าเคยนะครับเอามาทำเป็นกะปิก็ได้เอาอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเคยที่เป็นเคยตากแห้ง
ครับ อืม
ค่ะ
คุณไปใส่ไข่เจียวโรยใส่ไข่เจียว
<gasps>
อร่อยมากฟินมากเลย
เห
อ๋อเห
ใช่
รอ
รอ
ใส่แกงจืดได้หมดเลยง่ายครับ
นี่ไงเราไม่เคยรู้ว่าเขาเอาเคยไปใส่ไข่เจียวได้เดี๋ยววันนี้ต้องกลับไป
ใช่ทำได้เลย
เออ
ลอง
เนี่ยเราทำให้เรียบร้อยแล้วเป็นซองนี้
ขายยังไงคะพี่
แพ็คละ100เอง
แพ็คละ 100
อ๋อเยอะมาก
ซึ่งเคยก็ต้องเอามาทำกะปิได้เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ
เยอะมากเลย ครับ แล้วก็ต่อไปอีกผมต้องเร่งนะ
ถัดได้เลยครับพี่จิมมี่
มา โอ้โห
ถัดมาข้างๆเลย
<laughs> มีเวลามีเวลาพี่จิมมี่อันนี้บ้างอันนี้ก็ของดีของสมุทรปราการเหมือนกัน
ก็ไม่เป็นไร โอ้อันนี้ขึ้นชื่อเลยนะครับเรามีตอนนี้เรามาให้ดูอยู่2แบรนด์
ครับ
ค่ะ
คือแบรนด์ต้นหอมกับแบรนด์จินดา
อ
นะคืรับ
เออ
ม
ลองเลือกเลยชอบแบบไหนเลือกดูแต่วันนี้บอล
แต่บอกเลยว่าเขาให้กุ้งให้เคยเต็ม
โอ้อันนี้ชัดเจนมาก
แน่น
ๆเนาะ
แน่นน้ำปลาหวานเลยทีเดียว
เรียกปาดมานี่แบบมีแต่เคยเต็มหมดเลย
ทุกคำอะ
โอ้
โอ้ทุกคำฟิน
นี่
อร่อยจริง
มากครับ
ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป
แล้วก็
นะครับ
นะครับ
กินคู่กับมะม่วงเบา
ใช่มะม่วงเบานะครับ
หรือว่ามะม่วงแรดก็ได้
ใช่3ฤดูก็ได้ที่มันออกเปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวอมเปรี้ยวนิดหนึ่ง
กินเข้ากัน
แหม
ก็จะได้เข้ากันครับ
มากๆนะซึ่งถัดมาเครื่องหนังหน่อย
เอ๊ย
เครื่องหนัง
พี่จิมมี่มีอะไรบ้างครับอย่างนี้
อืม
สมุทรปราการเนี่ยเป็นแหล่งฟอกหนัง
อืม
ที่ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็มีหนังหลายหลากหลายนะครับตัวมีหนังจระเข้มีหนังวัวมีหนังปลากระเบน
โอ้โหทนสุดๆแต่ละหนังนี้
นะครับ ถ้าคุณภาพของหนังจระเข้ก็ข้อดีก็คือมันจะน้ำหนักเบาแล้วก็ทน
อืม
ครับราคาจะสูงนิดนึง
แล้วก็ราคาดีด้วย
นะครับแต่ว่าซื้อกับ ติดต่อมาทางเราเนี่ยมีราคาพิเศษให้
มีราคาพิเศษให้อีกด้วย
เพราะอันนี้เป็นผู้ผลิตโดยตรง
พิเศษให้ ใช่ครับ
แต่
อืม
ที่เห็นเนี่ยใบไม่ถึงหมื่นหรอกนะครับ
ถัดมาอีก
นี่
ที่เห็นนี่นะฮะแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตทำไมเอากระจกมาโชว์ฮะ
ไม่ถึงหมื่น อันนี้
นี่คือกระจกธรรมดาหรือเปล่าครับนี่
ไม่ธรรมดาเขาเรียกว่ากระจกอัจฉริยะ
กระจกอัจฉริยะยังไงครับพี่จิม
ยังไงพี่
คือ
มี่
เรามีไว้แค่ ส่องหน้าอย่างเดียวยังไม่พอ
เออ
คุณอยากจะฟังเพลง มีได้เลยนะครับสามารถเข้าบลูทูธในตัวได้เลยเปลี่ยนสีปรับแสงได้ตามต้องการ
เฮ้ยกระจกมีบลูทูธในตัวเหรอ เดี๋ยวนะนี่คือเพลงจากกระจกนะ
อานี่ๆ
ใช่
ไม่ใช่จากในสตูดิโอนะ
ใช่เห็นไหมเป็นไงล่ะ
อุ้ยเสียงก็ดีคุณภาพเสียงสุด
นี
เป็นไง
ยอดเลยและเพ่ลงเขาก็ดีเพราะเพลงรายการเราเอง
ใช่
ใช่
ถ้าอยู่ในห้องน้ำมีไล่ฝ้าให้อีกไม่ต้องไปนั่งเช็ดเสีย
นะฮะ
โอ
เวลา
ไล่ฝ้าได้ด้วย
มีไล่
้
ทุกวันนี้อาบน้ำอุ่นฝ้าจะขึ้นกระจกอันนี้ไล่ฝ้าได้อัตโนมัติเลย
ฝ้าให้ด้วย ใช่ ใช่
อย่างงี้ราคายังไงคะพี่
ที่เห็นเนี่ยนะครับปกติที่อื่นอ่ะ 5-6,000 นะ
อืม
ไอ้นี่ไม่ถึง 4,000
อ๋
ไม่ถึง 4,000
อ
ไม่ถึง 4,000แล้วขนาดต้องการใหญ่ไซส์ขนาดไหนสั่งได้
พี่จิมมี่
จะใส่ลวดลายหน้าคุณป๊อปปี้ไปด้วยก็ทำได้หมดเลยไ
ฮะ
นี
โอ้ยกลัวผมต่กใจนะตื่นมา
ด้หมดเลยครับ
ตกใจตกใจถ้าตื่นมาเห็นหน้าตัวเองตกใจ
เห็น ตกใจ
ครับครับ
แน่นอน <chuckles>
แต่ว่าเหมาะกับคุณผู้หญิงนะสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้า
ใช่ใช่ใช่
เหมาะมากเพราะว่าผู้หญิงเวลาแต่งหน้าต้องใช้ไฟขาวอย่างงี้แหละ
ครับ
แล้วมีลำโพงเปิดไปด้วยอุ๊ยมันฟินมาก
ใช่
customize ได้ด้วยอยากจะได้ฟังก์ชันแบบไหนก็บอกเขา
ใช่ ก็เปลี่ยนสีปรับสีได้ตามต้องการเลยนะครับได้เลย
อืม นี่แล้วก็ยังมีด้านนี้อีกนิดหนึ่งค่ะพี่จิมมี่ขาของดีเหมือนกัน
อ่ะ
นี่
ก็ตลับมาน้ำผึ้งอันนี้เราต้องคือไป ตัวเป็นตลาดที่คนนิยมไปเที่ยวเยอะมากนะครับ
อ
อืม
เรียกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยแทบจะเดินไหลกันไปเลยนะครับ
า ค่ะ
เออ
อันนี้มีของขึ้นชื่อลือชาก็เป็นขนมปัง ของไอ้เป็นลูกชิ้นไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ลูกชิ้นโทษที
เป็นขนมเหรอครับ
ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
คำเดียว
จิ๋วๆ
เปี๊ยะจิ๋ว
แล้วก็มี
แล้ว
พอดีคำ
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของชาวบ้านทำเองใช่ไหมคะ
สมุนไพรใช่ไหมครับ
ใช่สมุนไพรต่างๆมากมายเลยมีหมี่กรอบมีถั่วนะครับมีเห็ดอะไรนะข้าวเกรียบเห็ด
วิสาหกิจชุมชน อ
เออ
มีหมดเลยนะครับ
า
หลากหลายมากอ่ะพี่จิมมี่สุดท้ายนี้เชิญชวนหน่อยครับ
ครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับใครที่ผ่านไปสมุทรปราการเรียกจะต้องการ
สินค้าดีๆ
สินค้าดีๆนะครับจะเป็นปลาสลิดก็ดีจะเป็นน้ำปลาหวานก็ดีเป็นซาลามิก็ดีเครื่องหนังก็ดีโ
อืม
อืม
ทรมาได้เลยนะครับเรายินดีงั้นตอนนี้ใครสนใจก็เรียนเชิญได้เลยครับ
นี่มีเมืองโบราณด้วยนะผมไปถ่ายละคร
ไปเที่ยว
โอ้สวยมากสวย
หมอหลวงที่นั่นด้วย
อา
มาก
นะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่จิมมี่มากๆครับ
ขอบคุณมากเลยค่
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ะ
สวัสดีครับ
ช่วงหน้านะครับผมในช่วงของแซ่บทั่วไทยจะพาคุณผู้ชมฮะไปเช็คอินที่สวยๆที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันครับ
พลาซ่า พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะ วันนี้จากร้านขนมปั้น10เพลินตาค่ะ เป็นขนมปั้น10ปลาสลิดแท้ๆเลย 100% เขาบอกว่าร้านนี้แป้งอาจจะบาง
อืม อ๋อ
กรอบนุ่มแล้วไม่อมน้ำมันด้วยพี่ฝน
อื้อฮือต้องชิมไหม
อยากให้พี่ฝนลองชิมดูเอาไส้ปลาสลิดเลยแล้วกัน
<chuckles> นี่เลยค่ะ
เพราะปกติอ่ะมันก็จะมีเป็นไส้หมูไส้ปลาแบบปกติเลยใช่ไหมล่ะแต่อันนี้ปลาสลิดเลยนะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่ามันจะกรอบนุ่มอย่างที่
อื้อฮือ
สูตรขนมคุณยายเขาบอกไว้ไหม
อืม
เป็นยังไงพี่ฝน
อันแรกไม่มันจริงๆ
ไม่มันเลยค่ะ
เพราะว่าปั้นสิบเนี่ย หลายๆที่อะจะเวลาจะกินแล้วจะกังวลว่าอุ๊ยมันมันจังเลยแต่อันเนี้ยแป้งมันจะแบบออกแนวแบบกรอบนอกแล้วข้างในจะมีความนุ่มๆนิดหนึ่งแล้วไส้ปลาสลิดอะก็ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหมคะ
อืมมีรสหวานๆเค็มๆกำลังดี
กินได้เรื่อยๆเลย แล้วชอบที่แบบว่ามันกำลังดีอะพอดีคำใช่ไหมมันเล็กๆแล้วยังมีขนมปั้นสิบปลากระพงด้วยนะทำจากเนื้อปลากระพงสดเลยแล้วจะหอมเครื่องเทศกับสมุนไพรด้วยแล้วก็มีขนมปั้นสิบเห็ด5ชนิดมีทั้งเห็ดหอมเห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูเห็ดออรินจิแล้วมีเห็ดนางฟ้าด้วยมังสวิรัติทานได้เลยค่ะก็จะมีทั้งแบบเป็นซองเล็กๆแบบที่พี่ฝนกินเมื่อตะกี้เนี่ยราคานะคะเริ่มต้นที่25
อืม ใช่ โอ้ อืม
บาทเท่านั้นราคาดีนะถ้าเป็นสีแดงก็ปลาสลิดสีม่วงปลากระพงสีเขียวเนี่ยเป็นไส้มังสวิรัติที่เป็นเห็ด5ชนิดนะคะแล้วก็มีแบบ
อืม
ไซส์กลาง
เป็นซองแบบนี้ซองใหญ่หน่อย
ใช่เป็นซองใหญ่หน่อยอันนี้เริ่มต้นที่100
อืม
บาทนะคะคุณผู้ชมขาทางด้านนี้นะ
นี่
แบบนี้เลยหรือถ้าซองใหญ่เลยก็ตรงนี้ค่ะราคาเริ่มต้นที่150 บาท
ค่ะ
ใครสนใจนะคะสั่งซื้อเลยค่ะโทร 0896997668 ค่ะ
อืม
ส่วนวันนี้เห็นพี่ฝนบอกว่าจะชวนไปงานใช่ไหม
ใช่แล้วก็พรุ่งนี้นะคะเป็นวันเด็กแห่งชาติแล้วค่ะฝนเลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้ไปนี่เลยไปดูผลงาน digital art โลกของอเล็กค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้ล่ะค่ะเป็นผลงานของน้องอเล็กชนกรนะคะงานนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ You can do it I can do it ค่ะแล้วมีแฮชแท็กด้วยนะ
อา
อย่ายอมแพ้แล้วก็แฮชแท็ก never give up ค่ะงานนี้เป็นผลงานศิลปินของน้องเด็กพิเศษนะคะ
อืม
บอกเลยว่างานนี้คุณผู้ชมขาไปแล้วเนี่ยจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ
สร้างเขาเรียกว่าเหมือนแบบทำให้น้องๆเด็กพิเศษรวมถึงผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเป็นเด็กพิเศษเนี่ย
ค่ะ ต้องไปจริงๆเออ
จะได้แรงบันดาลใจ รวมถึงคนธรรมดาอย่างเราก็ไปได้นะ
อาวันไหนนะย้ำอีกทีหนึ่ง
วันนี้วันแรกแล้วก็มีพรุ่งนี้อีก1วันนะคะคุณผู้ชมคะ
วันนี้วันแรกเลย อา2 วันค่ะ
จัดตั้งแต่ 11:30 นจนถึง 6 โมงเย็นนะคะที่ศูนย์การค้าแอมปาร์คจุฬาซอย 9 ห้องเรียน Business Line and Life ชั้น
อืม
2
นะไปกันเยอะๆเลยนะคะ
ไปกันแล้วในงานนะเขามีจำหน่ายสแตมป์ด้วยแล้วก็รายได้ทั้งหมดเนี่ยจะบริจาคให้กับมูลนิธิออทิสติกไทยด้วยค่ะ
อา นี่ได้บุญด้วยนะคะส่วนวันศุกร์แบบเนี้ยไม่ชวนเที่ยวไม่ได้เลยเนาะวันนี้อยากจะชวนไปค่ะไปถ่ายรูปเช็กอินสวนสไตล์ญี่ปุ่นที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะแล้วก็แซ่บยกครัวค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วไปชิมข้าวปุ้นน้ำวัวค่ะที่จังหวัดนครพนมจะอร่อยขนาดไหนไปแซ่บกันค่ะ
ไทยซ่า ชวนคุณผู้ชมไปเยือนอาณาจักรบ้อง จังหวัดอุทัยธานี แหล่งท่องเที่ยวชุมชน ที่ตกแต่งสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสวนสาธารณะสไตล์ญี่ปุ่น โดยบริเวณทางเข้าจะมีเสาโทริอิขนาดใหญ่ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเช็คอิน ส่วนใครที่อยากจะแต่งตัวสไตล์ญี่ปุ่น ที่นี่ก็มีร้านเช่าชุดญี่ปุ่นไว้ให้บริการนักท่องเที่ยว ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น ที่มีเมนูให้เลือกทานทั้งเครื่องดื่มและอาหาร โดยทางร้านจะมีโซนนั่งให้ลูกค้า2โซน จะนั่งโซนในห้องแอร์ หรือนั่งชิลโซนด้านนอก ดื่มด่ำกับบรรยากาศสวนสาธารณะสไตล์ญี่ปุ่น ก็เลือกได้ตามใจชอบ ใครสนใจแวะไปเดินเล่นชิลๆได้ทุกวัน ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ส่วนใครไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี ชวนไปนั่งทานอาหารท่ามกลางบรรยากาศสุดชิลริมสระน้ำ กันที่ร้านแซ่บยกครัว คาเฟ่แห่งแรกของอำเภอสองพี่น้อง ที่ร้านนี้มีโซนที่นั่งให้เลือกดื่มด่ำกับบรรยากาศโดยรอบมากมาย ไม่ว่าจะนั่งในซุ้ม นั่งในร้าน หรือชมวิวด้านบน มาถึงที่นี่ห้ามพลาดเมนูสุดแซ่บ อย่างยำเหลารวมเวอร์ ปูไข่ดอง ยำแมงดาทะเล ต้มแซ่บเนื้อ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา ส่วนเครื่องดื่มชากาแฟ ขนม หรือเค้ก ก็มีให้เลือกทานหลากหลายเมนู ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ใครผ่านไปห้ามพลาดแวะเช็คอินนะคะ และใครชอบทานเส้น ชวนไปลิ้มลองความอร่อยของข้าวปุ้นน้ำวัวยายซอน เมนูเด็ดของจังหวัดนครพนม ข้าวปุ้นน้ำวัว เป็นการต่อยอดจากเมนูขนมจีนน้ำยาทั่วไป มาประยุกต์เป็นน้ำยาน้ำซุปเนื้อวัวตุ๋นด้วยสูตรอีสานผสมผสานกับสูตรเวียดนามดั้งเดิม ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน ตัวน้ำยาเป็นน้ำซุปเนื้อตุ๋นสมุนไพรที่ใช้เวลาเคี่ยวนานกว่า 4 ชั่วโมง โดยรสชาติของน้ำยาน้ำซุปจะเข้มข้น หอมสมุนไพร เนื้อตุ๋นนุ่มละลายในปาก ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม แวะไปพิสูจน์ความอร่อยกันได้เลยค่ะ
นี่ไงซุปน้ำวัวเราก็ว่าเป็นยังไงอ๋อเป็นเนื้อวัวตุ๋น
แหม่ ใช่ครับน่าทานมาก
น่ากิน อืม
แต่ว่านี่ฮะของรางวัลในวันนี้จะเป็นผู้โชคดีคนไหนครับ
คุณพินโยค่ะ
นี่นะฮะวิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน QR Code ครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับเพิ่งทำการรีรายชื่อใหม่ด้วยนะฮะดังนั้นนะครับให้รีบส่งเข้ามาส่งครั้งเดียวอยู่ได้ทั้งเดือนเลยครับ
อืม ใช่แล้วค่ะใครยังไม่ได้ส่งนะคะรีบส่งมาเลยนะคะยังมีพื้นที่รอคุณผู้ชมอยู่เยอะเลย
ถูกต้องครับและละครค่ำคืนนี้ต้องติดตามชมนะครับกับเลือดรักทรนงฮะนี
ฮัลโหล่
รับสายพอดีสวัสดีค่ะคุณพินโยโทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
รับสายพอดีเลย
ครับ
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดภูเก็ตครับ
โอ
ภูเก็ตนี่บ้านเดียวกับน้องแพมแพมก็คนภูเก็ตเหมือนกันพี่ขาอากาศเป็นไงบ้างคะตอนนี้ที่ภูเก็ต
้
ก็ไม่หนาวครับ
ไม่หนาวแล้วอ๋อจบเลย
ไม่นะ
ครับ
<laughs> พี่ขาเอาเป็นว่าวันนี้โทรมาหาแจกรางวัลเลยวันนี้รับไปเลยค่ะเครื่องฟอกอากาศจากสมาร์ทโฮ
<laughs> นะ เย้คนภูเก็ตได้
ม
ครับ
รับของรางวัลไปเลย
ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จบจากรายการเราไปนะครับอย่าลืมติดตามต่อนะครับกับรายการข่าวสามสีครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายอยากกินอันนี้
พลาซ่า